นั่งมั่งไม่ ผู้ขาบ่เป็นผู้หูแก้วตาทิพย์ บ่เป็นผู้หูจักอิหยังปานนั้นดอก ลูกฮักลูกแพงผู้ขา อยากรู้ว่า เป็นหยังฟ้าคือได้ผ่า จักว่าผ่าซ้ำไหนบ่หูจัก มิ่งบ่เดียวเท่านั้น พุ่งไปได้3 ว่า 4 ว่า
นอนเจ๊แหลอยู่เสีย วันนี้ว่ามีแม่ยิ่งมาเอิ้นว่าลุกขึ้นลุกขึ้นบ่นะ
แล้วก็สิเว้า ตามความเป็นจริงนี่ละ ให้ลูกให้เต้าฟัง คนก็สงสัยอยู่ อยากรู้จัก ว่ามี เชียงเที่ยวของคมของเข็ดของยำผู้ขาบ่ได้เป็นผู้อยู่ปืนยืนหอกอีหยัง
เจ้าก็ว่าอีแม่เขาบอกนั่นมาปลุกมีแม่ยิ่งมาเอิ้นขึ้นลุกขึ้น
เนี่ยก็อยู่นี่ละมือนั่น พ่อจะเว้น
โอ้ ย เสียงจะมาวนไป
เที่ยงผีบายแน่นี่ละ เที่ยงแล้ว ก็เลยไปได้พักบุ่งมา ลงไปหน้าไต ได้พักบุ่งมา เอาไว้เท่านี้ดังไฟขึ้น ลวกผักกินแน่หนึ่งใส่ปลาเนี่ยสั้น
อยู่เถียงนาน่ะแม่นบ่
เชิงตั้งใจ
ผักบุ้งอยู่หน้าทางใต้
เออ
เอาขึ้นมาดังไฟ
ฝากน้อยไปหันนะ
ขั้นดังไฟอยู่นี่ ฟ้าก็เลยขี้คึมคึมมิดแมดมิดแมดเอ้างัวเขาไปแล้ว เวลางัวจักบาขึ้นมาสั่น เลยลุกขึ้น
สิไปไล่งัวเขาห่มติแม่นบ่
งัวจะไปกินก้าเขา
โอ้ก็เลยไปไล่
หน้าใกล้ๆกันนั่น งัวของ <laughs> ไปบ่ทันหอดดอกเลยบ้า สิย่างไปหาฝนตกเตี้ย เลยอวยหน้าขึ้นมา อวยหน้าขึ้นมามาจับเอาจ้อง กั้งไปน้ำขึ้นไปหาฝนตกว่าสั่น
อ๋อ
หาฝนน้ำ จับผลได้กล้องมาแล้วก็งัวก็แนมยืนอยู่แนมมันงัวไปแล้ว ปลดจ้องปลดเชือกมันออกเนี่ยตึก เด้ขึ้นหนึ่งทีเลย หันหน้าไปได้นี่ละ
กำลังสิ
งัวไปทั้งที่
งับห่มมันเถาะ
เด้เบิดอีกเด้ขึ้น พอดีอันนี้ที่ตึกนี่ละ เพียบาทเดียวจักทางใด หูเมียขึ้นทุกปุ่น
นอนเจ๊แหลอยู่
หงายแพ้แว่เลยติ
<laughs> จ่าเช่น
ว่ามันตายเลย
กองเขาหน้าแรงเนี่ยอยู่เนี่ยในประมาณ100นี่ละ
เออ
ฟาดเขาก็แล้ว
ครับ
แจเพียงขึ้นมาฟาดให้งัว
อืม
เปียกลุกขึ้นก็ บ่ลุกแล้วนอนอยู่พุ่น ว่ามันขาปีนขึ้นฟ้าพุ่นละ
ตีลังกาว่าซั่นไปหมายความว่าอาจจะเป็นตีลังกาก็ได้บ่ฮู้โตบ่ฮู้เมีย
ล่มแห้ง
เดี๋ยวมา
ตีลังกาลงพุ่นเลย
เห็นแต่นอนเจ๊เอ๋อยู่ที่
ติยายอยู่ไกลปานใดมื้อนั้น
อยู่เถียง
อยู่เถียงอยู่ห่างกันอยู่แม่นบ่
กอดห่มแล้วว่าเนี่ย
ฮะ
ห่างกันอยู่ห่าง
ห่างซ้ำนี่ละซ้ำเสานั่น
โอ้ติ
อยู่ในห้องเฮียนนี่ละ ดังไฟ
โอ้อยู่เถียงนาอ๋อมองหันแม่นบ่
ลวกผัก <laughs> บ้านนี้มันเป็นเกยมาคือเกยเลี้ยงที่ละตอนมาไล่นี่เนี่ย
โอ้สั้นนอกสั้น
เนี่ย
พ่วงก็ไปซ้ำไก่พุ่นละพุ่น
โอ้ติ
ซ้ำกุกม่วงพุ่น
บัดนี้เฮ็ดจังไดจังไดจังได้สติบัดนี้ผู้ใดไปเอาขึ้นมีบ่
นอนอยู่พุ่นเหรอ บ้านนี้ผู้เฒ่านี่ก็ห้องขึ้น
เจ้าว่าแม่เขาบอกว่าอีนั่นมาเอิ้นลูกเธอแม่มานอนหยังอยู่นี่ บางทีตัวเจ้าสอน
บอกว่ามีไปยิ่งสองคน
แม่ยิงสองคนติจักว่ามาแต่ไสบ่แม่ยิงนั่นน่ะ
จักมาแตะใส
เออมาปลุกให้ลุก
ผู้หนึ่งมา จับหูเนี่ยได้ยินออกไป ว่าเมียอาจารย์ที่เนี่ย
เออจ้ะ
อีหนึ่งว่ามี จับทั้งนี้ยินหูเอิ้น ไม่ยิ่งมาสองคน
แต่ว่าเหตุการณ์จริงๆแล้วบ่มีไผเลยอยู่หั่นแม่นบ่ตา
บ่
บ่มีไผเลยแม่นบ่อยู่หั่น
จับลูกนางขึ้น
เออบ่
คนยินว่าผ้าแพ้ พอนี้เขาไม่แล้วว่าซั่นผู้ใดลัง
โอ้ยโดนเติบละ
ขี่มอไซค์มา
โอ้
ในบ้าน โดนเติบ
โอ้
เขา
ละ
บัดนี้พ่อ
ในบ้านน้องไส้ได้ยินว่าไอ้นี่ว่าพา เขาก็มาจม ขึ้นมาเอ้ากูว่าเป็นหยังได้ล่ะเลยบางทีบ่จะเริ่มจะ
มาจมลาทุกนี่
บ่
ลื้ออยู่แต่
ตอนแรกน่ะล้มลงแล้วบัดนี้ก็รู้สึกสัมผัสได้ว่ามีแม่ยิงสองคนมาเว้านำมาปลุก
มียิ่งสองคน
ยายเฮ็ดจังไดไปเอิ้นคนมาซอยติยายตอนนั้น
เราก็ลุกขึ้นเรา
ลุกขึ้นเองเลยติ
ยังว่ามีคนมาปลุกดิล่ะ
เอาบ่มีไผอยู่หั่นแม่นบ่
บ่
แต่ว่าเราก็ว่าเราว่ามีสองคนมาปลุกเรา
เออเออ
อีไหนมาเอิ้นเนี่ยใส่เขาไปใส่เขามาเอิ้นเนี่ยสิว่า
เออ
ใส่บัวมีดอกว่าซั่นดอก
โอ้แต่ตั้งแต่บ่เลี้ยวหาคนบ่เห็น
ลูกนอนเฮ็ดหนังวะนะ
ตาลุกขึ้นเองเลยติตอนนั้น
ลูกบัวเขามาโจมขึ้นเท่านี้ดึงขึ้นมา
โอ้
ลูกนางเหยียดสร้อยมัน
บัดนี้อาการตอนนั้นเป็นไง
คนก็มาห่มมาเบิ่งว่าตายแล้ว
บ่อาการตอนนั้นเป็นไงร้อนบ่แสบบ่
โดนอยู่ดอกจึงมา
ร้อนบ่แสบบ่เจ็บคิงบ่หลังจากที่ฟ้าผ่า
บัวเป็นหูป
มึ
ทิ้งแข็ง
นมึนไปเลยติ
มึนๆทิ้งแข็ง
แขนก็เป็นลวกๆดำๆนี่
ลวกคางนี่
ซีกนี่แม่นมันเลยติ
เนี่ยเบี้ยงเนี่ยคางไส้
ไหม้บ่หรือมันดำซื่อ
มันลวกซื่อๆดำๆลวก
ดำพ่อลวกนี่ละ
ๆโอ้อันแผลเฮาเซาแล้วแม่นบ่
ดำๆ
ว่าบ่ถือละไปว่าแต่ว่าบ่ถือกันละ
เออ
ถืออยู่ยังลวกเป็นดำๆ
โอ้
โอ้บ่
ฟ้าผ่าลงใสดิ
เขาเลยเอาเรามาหมด เขาออกมาในบ้าน
ฟ้าผ่าลงใส
คนมาห่มซอยก็เลยเอาเหล้ามา
เขาบ่ลงกกไม้ต้นนั้นก็ลงต้นนี้เท่านั้นแล้ว
หมอปีออกมา
ยืนเด้งที่ก็จ้าเหิงแล้วล่ะปุ่นเรากินลง
น่ะไวเลยล่ะติ
มีแม่ยิ่งมาเอิ้นสองคน
อืม
นี่ก็เลยว่าผู้ใดก็ว่า
เขาสิ
ไทบ้านก็เลยมาห่ม
มีเทพดาคนมาหลายๆนี่
กกไม้ มันซ้ำได้บุมัน
กูไม่ตอบแล้วว่าซั่นเขาเมียกันมือแรงคุณ
ข้างกกไม้แล้วเนาะมันมาเคลียร์ซื่อๆหรอก
เลยมาห่อเกียร์ ต้มเจียแล้วเขาไปส่งเฮียนเขา ให้เขาผูกแขนให้ สองอีนั่น อีหนึ่งมาแต่อำเภอหนองเลีย
สองอีที่ว่านี่คือไผ
ไม่ได้ผัวอยู่หันนะ มาแต่หนองเลียอีหนึ่งอยู่กับบ้านนั่นละ
เพิ่นก็บ่ได้มาดอกยังไปหาเฮ็ดให้เขา
ให้เขาผูกแขนให้
ติ
เท่านั้นละ
สองคนผูกแขนให้คนที่คิดว่าที่ตาคิดว่ามาซอยตานั่นบ่
บ่มี เออ
โอ้
ก็บ่มีหยังเลยที่มาให้ มีเกียร์นี่ละให้เข้มคือเกียร์เด้ออีหยังก็ได้
เอาเคยวางละ
ว่ากับเขาว่าเขาก็หัวอยู่เนี่ย
เอาเกียร์ไปเขา
อืม
เช้ามาแล้วเขาบ่ได้มาดอกยัง คิดว่า ชื่อผู้นั้นมา
บ่อันเป็นหยังคือว่าอั่น เอาเกียร์ไปให้ไผก่อน
เกียร์ซุ่มได้ยิน ว่ามันอีนั่นละคิดว่าเลี้ยวไป
ก็เลยเอาไปให้เขาบ่
ส่งเฮียน
โอ้ไปส่งฮอดเฮียนเขาเลยแต่ว่าผู้เจ้าตัวน่ะเขาบ่รู้เรื่อง
บ่เขาจักน้ำ
คือเอาเกียร์ไปให้เขาบัดนี้เป็นหยังคือเอาเกียร์ไปให้เขา
เอาเกียร์ไปเขา
บ่เกียร์นี่
กลัวมึงแล้วไปเอื้อนกูยังหูเมียเขาก็ซาว่า
จังลุกขึ้นพะนะลุกลุกลุกวางสิพะนะ
ฟ้าผ่ามันยังไงกูว่ามันมึงแล้วไปเอื้อนเสียงมึงคัก
ได้ไปดึงขึ้น
เออ
ๆนี่แหละได้บอกอีหลี
บ่ความหมายคือว่าอั่น เพิ่นเป็นหยังคือเอาเกียร์ไปให้กันความหมายของเกียร์นี่คือหมายถึงหยังแม่ตาคือจังได้เอาเกียร์คือบ่เอาแนวอื่นซั่นเด้
อีนั่นก็เฮ็ดคือกันในพวกผูกแขนคนละคน
ว่าพอเพิ่นได้ของได้ต้ม
ก็ได้เศร้ามาเท่าปานนี้แล้ว
เกียร์มึง
โอ้
มันเข้ม
นี่แหละสาเหตุมันมาจังซั่น
บัดนี้
เขาก็อึดแนวของฉัน
คนก็เลยมาขอติบัดนี้คนก็เลยมาขอของดีติบัดนี้
ว่ามาละบาดไปก็ได้
ทั้งตำรวจทั้งทหารล่ะติ
บัก ก็บักหมอเป็นหมอบักหนึ่งบักนั่นยก
เขาได้ยินว่าฟ้ามาตายเขาลัง
หัวเป็น หัวหน้า
เออ
ไม่ ที่ใส่ของดี
โอ้มาหาของดีน้ำตา โอ้ฟ้า
ที่ใส่บ่มีหยัง
เอ้ยอันฟ้าเขาตายอยู่ตัวบ้านนี้จังว่าตายพะนะเขาบ่
ผ่าบ่ตายเห็นบ่
นี่ละก็เลยดังไปแนวนี้ละ
ฟ้าตาย
คนก็เลยหูจัก
ผู้ขาซื้ออีหลีก็ขอให้คนลูกหลานเห็น
เออ
ทมไล่ไปก็เศร้า เอ้า
ทุ่มน้ำลาย
แปลกอยู่ไฟใหม่มื้อเนี่ย
ลูกอันเอี้ยนด้วยใกล้ให้
ทุ่มน้ำลายใส่หม่องไฟใหม่น่ะบ่
รัดตัดไปเป้าใช้ก็เศร้าน้องเป้ามีจัดไหม
เป้ากำเริดน่ะ
เป้ากำเริดกับหยังมัน นี่แหละยังเว้าอ้ายมามื้อก่อนนี่ ไปเฮียนคู่กับเลิศ
เอาเมื่อก่อนมีคนมาหาอีกเด้
กำเริด
ผู้สองคนนั่นน่ะกับพระกับเงี้ย
เดี๋ยวเขาไปเรียนกำเริดติ
ไอ้นี่คัก
เขามาถามเอาหมด
สองไร่น่ะ
พอผู้ใดมาเป่าเขาก็บ่เศร้า
อะไรยังอะไร ยังปัญญามุน <laughs> ยังหาถาม
บาดนี้ก็
สิเอาสิมาอีกอยู่พันเครื่องว่าซั่น
เขาจะเอาบุญกัน จินเขาบอกว่า
กันปอบกันผีมุ่น
คันที่มาบุญบ้านกูนั่น ให้ซื้อนุ่งเสียขาวมา นุ่งเสียขาวไปหยัง
เป็นหยังตา
เขาบอกมาดิหมู่เดียวกัน
โอ้
อยู่คนละบ้าน
เออ
ไม่ยอมเลียดไป
<laughs> โอ้
โอ้คนสมัยนั้น
ได้ของดี
โอ้ไปเฮียนที่บ้าน
โอ้เขาก็เลยเฝ้าไปเฮียน
เออไปเฮียนไป
โอ้
เขาล่ำยากบ่วะ
วังหันเขาก็มาขอมีคนมาขอมนต์กำเริดติตาโอ้
โปกำเริดนี่เศร้าจัด แต่ว่า ให้ไปแนมเบิ่ง
หนังเหนียวตัวนั้น
พี่ที่เฮียนที่บ้าน
ครับ
ไปหาเจ้าของผู้เพิ่นเก่งๆนี่ล่ะ เพิ่นเทตีกันในเบิ่ง
เออสมัยแต่ก่อนเนาะ
เออ <laughs> แต่ก่อนตีนี่
ตีกันให้เห็นเลยติ
เออ มือน้ำมันหามที่คนนี่ลุยจุดลุยจุดผู้เนี่ย เจ้าดีน้ำหยังเอา
บ้านดีตัว
กูมีคือกำเริดโจ้ว่าซั่น
เนื่องจากมีเหตุการณ์ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย พวกเราจึงจะขอจบรายการ เพียงเท่านี้ โดยหลักการแล้ว ตั้งใจจะ ให้ท่านเล่าเรื่องเกี่ยวกับตอนที่ท่านถูกฟ้าผ่าว่าอาการเป็นยังไงทำไงรอดมาแบบไหนรักษากันยังไงประมาณนี้นะแต่แถมท้ายด้วยหลายๆเรื่องและก็หวังว่า คุณตาท่านจะมีแรงเล่าให้เราฟัง อีกหลายๆเรื่องที่เราอยากรู้และสงสัย พวกเราก็พอไปถึงก็นึกอะไรไม่ออก พอกลับจากตรงนั้น ก็นึกออก ก็จะกลับไปถามใหม่อีกครั้งท่านก็ยินดีที่จะเล่านะครับแต่บางทีก็เราก็พยายามที่จะ เนื่องจากว่าหูท่านไม่ค่อยดีบางทีการสื่อสารจึงจะ สับสนและสวนกันไปสวนกันมานิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันเสมอมา พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย ขอขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ